สวัสดีครับ ผมนาย Saksit Krittawetin บี หกห้าสามสี่สามเจ็ดศูนย์ ที่จะมาพูดถึงการการเตรียมขั้นตอนการบำบัดนะครับ นี่คือขั้นตอนการบำบัดนะครับ ตะแกรงดักขยะ เพื่อกำจัดและกำจัดวัสดุหรือของแข็งแขวนลอยที่มีขนาดใหญ่ และป้องกันความเสียหายแก่อุปกรณ์ ตำแหน่งการติดตั้งนะครับ โดยแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง ตะแกรงทำความสะอาดด้วยแรงคนแบบเอียงและแบบตะกร้า สอง ตะแกรงทำความสะอาดด้วยเครื่องกล เครื่องกลกวาดขยะแบบขึ้นลง และแบบลูกโซ่และสายพานนะครับ ถังดักกรวดทราย มีหน้าที่ดักกรวดทรายและกำจัดของแข็งแขวนลอยที่มีความถ่วงจำเพาะ หนึ่ง เพื่อป้องกันความเสียหายแก่อุปกรณ์เครื่องจักรในกระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำ สอง ป้องกันท่ออุดตัน สาม ป้องกันการสะสมของกรวดทรายในถังบำบัด เช่น ถังเติมอากาศ สี่ กำจัดอนุภาคขนาดใหญ่กว่า ศูนย์จุดสองหนึ่ง มิลลิเมตร ระบบสมัยใหม่ออกแบบให้กำจัดอนุภาคขนาด ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร ได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบถังเติมอากาศนะครับ ใช้ถังเติมอากาศด้านหนึ่งของถัง สอง ทำให้น้ำไหลวนไหลเป็นเกลียว ตั้งฉากกับทิศน้ำทิศทางน้ำไหล สาม ทำให้ของแข็งแขวนลอยหนัก หรือกรวดทรายจมลงสู่ก้นถัง สี่ ของแข็งอื่นๆที่เบากว่ายังลอยกับน้ำได้ เช่น สารอินทรีย์ ทำให้ของแข็งที่แยกได้ค่อนข้างสะอาด และหรือมีสารอินทรีย์ปนอยู่น้อย แบบไดไททัสนะครับ หนึ่ง เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งเป็นวิธีที่ง่าย เพราะทำงานคล้ายคลึงถังตกตะกอน มีเวลากักเก็บน้ำสั้นกว่าถังตกตะกอน อาจทำให้สารอินทรีย์ตกตะกอนไปพร้อมกรวดทราย สาม ต้องมีการติดตั้งเครื่องกลหมุนติดใบกวาดด้วย เพื่อกวาดทรายลงสู่ก้นถังนะครับ ห้า จากตะกอนนั้น กรวดทรายใบพัดฮอปเปอร์จะถูกส่งจะถูกสูบออกด้วยปั๊มสกรูต่อไป แบบน้ำไหลแนวนอน ในรางสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นวิธีที่ง่าย มีลักษณะทำงานคล้ายถังตกตะกอนสี่เหลี่ยมผืนผ้า และมีความลึก มักเรียกว่ารางตักกรวดทรายนะครับ ที่ก้นถังมักใช้โซ่และใบกวาดรวมถึงกรวดทรายเข้าสู่แฮมเมอร์และแยกออกด้วยอุปกรณ์อื่นๆ มีอยู่สี่วิธีครับ หนึ่ง สกรูเอียงหรือคอนเวเยอร์แบบหลอด สอง โซ่และเครื่องยกถัง สาม ถังกรวดทรายแบบแคมเซล สี่ ปั๊มนะครับ การจัดการกรวดทราย หนึ่ง กรวดทรายที่ผ่านการบำบัดแล้วอาจลำเลียงสู่ลำเลียงสู่รถบรรทุกโดยตรงหรือในในถังพักก่อนนำ <coughs> ที่จะไปกำจัดต่อไป สอง ถังกรวดทรายต้องมีการกำจัดปกต้องมีการการปกคลุมอย่างมิดชิดเพื่อป้องกันกลิ่นและแมลงเนื่องจากกรวดทรายที่ไม่ได้ผ่านการล้างอาจมีสารอินทรีย์สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> วิธีการกำจัดกรวดทรายได้แก่ ฝังกลบ ถังปรับสมดุล ถังปรับสมดุลมีหน้าที่ปรับอัตราการไหลความเข้มข้นของสารของสารมลพิษในน้ำเสีย เหมาะสำหรับการบำบัดอัตราการไหลแบบแปรปรวน หนึ่ง ลดภาวะจาก สามารถปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียเก่าโดยช่วยลดภาระจากอัตราสารอินทรีย์สูงในกรณีที่มีการไหลจำนวนมาก สอง ช่วยให้ระบบบำบัดน้ำเสียปรับตัวได้ดีขึ้น สาม ออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียใหม่ได้ง่าย สำหรับถังสำหรับการออกแบบระบบใหม่ ถัง อี คิว ช่วยอุปกรณ์ต่างๆในระบบให้สามารถออกแบบมีขนาดเล็ก ช่วยลดต้นทุนการก่อสร้างและอุปกรณ์การติดตั้ง สี่ เพิ่มประสิทธิภาพการตกตะกอน ห้า ข้อพิจารณาในการออกแบบการใช้ถัง อี คิว ต้องมีการเปรียบเทียบระหว่างต้นทุนในการก่อสร้างถัง อี คิว กับการลดขนาดอุปกรณ์ในระบบบำบัดน้ำเสียเช่น ถ้าหากการออกแบบระบบใหม่มีการใช้ถัง อี คิว แท้งจะทำให้อุปกรณ์ที่เหลือในระบบสามารถออกแบบให้มีขนาดเล็กลงได้ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ